สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำปืน top ห้า ในโหมด Operation นะครับสำหรับใครที่เล่นโหมดนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเริ่มมีทุนและอยากลงทุนกับปืนดีๆลงไปยิงคนนะครับวันนี้ผมก็มี ห้า ปืนมาแนะนำให้นะครับทุกปืนที่เอามาแนะนำในวันนี้เนี่ยก็เป็นปืนที่ผมเนี่ยวนใช้อยู่ตลอดนะครับก็มาจากประสบการณ์การเล่นโดยตรงเลยนะครับมีทั้งปืนที่ติด meta แล้วก็มีทั้งปืนที่ผมเนี่ยถนัดและก็ชอบเล่นนะครับก่อนไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาลงคลิปเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะแล้วก็ถ้าคุณอยากเติม Delta Force มาที่ Termcodgame ถูกกว่าเติมเองแน่นอนมีทั้งแบบ Steam และ Garena นะครับทั้งสองแบบที่เติมนะครับราคาถูกกว่าเติมเองสูงสุดถึงหลักร้อยเลยนะครับใส่โค้ด TGHAWKEZ ได้ส่วนลดไปอีกนะครับถูกปลอดภัยเติมไวจัดได้ที่ร้าน Termcodgame ครับผมกระบอกแรกเลยที่อยากจะแนะนำก็คือปืน AUG นั่นเองนะปืนนี้เนี่ยเป็นปืนที่ราคาดีราคากระสุนก็ดีแล้วก็ความสามารถของมันเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ดีมากๆนะครับคือปืนนี้นะครับถ้าวัดกับปืน เอ็ม เจ็ด นะปืนนี้เนี่ยจะยิงมากกว่าปืน เอ็ม เจ็ด อยู่หนึ่งนัดนะครับสมมติ เอ็ม เจ็ด หัวสองนัดปืนนี้จะยิงสามนัด เอ็ม เจ็ด ตัวสี่นัดปืนนี้จะยิงตัวห้านัดนะครับแต่ว่าปืนนี้เนี่ยมันยิงง่ายกว่า เอ็ม เจ็ด ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับคือ recoil เนี่ยมันน่าจะนิ่งที่สุดสำหรับ เอ อาร์ ละสำหรับผมนะแล้วก็แต่งง่ายด้วยนะครับเดี๋ยวทุกคน recoil มันแค่นี้เองอะ คือน้อยมากๆ <laughs> คือสำหรับปืน เอ อาร์ เนี่ยคือน้อยมากๆนะครับคือถ้าวัดหนึ่งหนึ่งในระยะกลางนะถ้าวัดกับ เอ็ม เจ็ด เนี่ย เอ็ม เจ็ด ก็ยังดูดีกว่าแต่ถ้าระยะไกลจริงๆอ่ะผมว่าปืนนี้เนี่ยมีโอกาสยิงเข้าทุกนัดมากกว่า เอ็ม เจ็ด นะครับเนี่ยสำหรับใครที่อยากเริ่มลงทุนกับปืนในราคาสัก สี่แสนนิดๆเนี่ยไม่เกินไปมากกว่านี้นะครับผมแนะนำเลยปืนนี้ราคากระสุนเนี่ยก็ถูกนะครับเม็ดละ สามพัน เท่านั้นแล้วก็มันกินกระสุนน้อยนะเพราะว่ามันลั่นช้านะกระบอกต่อไปก็หนีไม่พ้นปืนไหนนะครับกับปืน เอ็ม เจ็ด นะครับ เอ็ม เจ็ด เนี่ยน่าจะเป็นปืน meta ที่ตอนนี้เนี่ยน่าจะนิยมที่สุดแล้วนะครับถ้าเทียบกับพวกระดับ meta เดียวกันอย่างพวก SCAR กับ เอ็ม สิบสี่ นะ เอ็ม เจ็ด เนี่ยน่าจะเห็นได้บ่อยที่สุดแล้วนะครับสำหรับผมเนี่ยมันก็เป็นปืนที่สุดทุกทางนะทุกคนมันเล่นทั้งระยะใกล้ก็ได้นะครับกลางก็ดีระยะไกลก็เคาะแบบทีละเม็ดเนี่ยมันก็ยังแรงอยู่นะครับคืออย่าง AUG เมื่อกี้นะที่ผ่านมานะครับมันมีข้อเสียตรงที่ระยะใกล้เนี่ยมันยิงค่อนข้างยากนะเพราะว่าปืนมันจะหนักกว่า เอ็ม เจ็ด นะครับต่อให้แต่งยังไงนะครับปืนเดิมๆเนี่ยมันหนักอยู่แล้วนะแต่ว่า เอ็ม เจ็ด เนี่ยมันสามารถแต่งให้คล่องดูดิทุกคนเนี่ยสามารถเล็งเร็วแบบนี้ได้นะครับสำหรับผมปืนนี้ระยะที่โหดที่สุดนะผมให้เป็นระยะกลางแล้วกันนะครับเพราะว่าไกลเนี่ยอย่างที่อ่ะอย่างที่คนดูที่เทียบกับ AUG เมื่อกี้นะดู recoil มันครับ recoil มันก็ค่อนข้างเดือดนิดนึงนะแต่ถ้าเราเล่นไปชินๆแล้วอ่ะเราชินกับปืนนี้เราเล่นแบบเคาะดีกว่าถ้ายิงไกลๆอ่ะ คือปืนมันแรงอยู่แล้วนะทุกคน ผมมองว่าเนี่ยถ้าเคาะอ่ะโอกาสโดนทุกนัดเนี่ยเยอะกว่าถ้าระยะกลางเนี้ยดูดิ ยังไงก็เข้าทุกเม็ดนะครับ คือถ้าเจอปืนนี้ระยะกลางนะครับต่อให้คุณเซตทองเนี่ยคุณก็เหนื่อยนะครับเนี่ยส่วนใหญ่คนที่เล่นปืนนี้เนี่ยก็เล่นกระสุนทองอยู่แล้วเนาะนะลองดูหัวเนี่ยหัวหัวทองนะทุกคนดู สองเม็ดนะครับผม <laughs> เจอปืนนี้ฉลับโดนหัวคือไปหวันเลยนะครับคือใส่หัวทองกับไม่ใส่อะแทบไม่ต่างกันเลยนะเวลาโดนปืนนี้นะครับคือปืนมันอยู่ในโหมด เอ อาร์ ก็จริงนะแต่ว่ามันเป็น Battle Rifle นะครับ Battle Rifle เนี่ยระยะมันจะสูงกว่าปืน เอ อาร์ อีกนะครับซึ่งมันสามารถยิงเนี่ยหัวสองนัดตายได้ถึงเนี่ยตัวนี้เลยทุกคนแต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะเป็นสามนัดนะครับ อันนี้ผมใส่หัวทองเลยนะ นะทุกคนดูเนี่ยสองนัดไม่ตายต้องเป็นสามนัดนะครับปืนที่ระยะสูงกว่า เอ อาร์ แล้วสามารถเล็งได้เล็งได้คล่องเหมือน เอ อาร์ แล้วยิงแรงแบบนี้นะครับก็ไม่แปลกที่มันจะเป็นปืนที่top meta นะตอนนี้นะก็ราคากระสุนก็แรงกว่าพวก ห้าห้าหก อยู่นิดนึงนะครับ สี่พัน ซึ่งผมว่ามองว่ามันก็ยังไม่แพงมากนะในราคา สี่พัน กับปืนที่ยิงได้ขนาดนี้นะครับก็หน้าตาของ เอ็ม เจ็ด ที่นิยมแต่งกันเล่นก็ประมาณนี้ทุกคนบางคนก็จะใส่ rear grip ที่มันเป็นตัวนี้ Phantom นะครับแต่ว่าผมใส่ Phantom รู้สึกว่าเป้าผมเนี่ยเวลาเล็งเนี่ยมันหมุนเยอะไปหน่อยผมเลยใส่ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันคล่องแล้วอ่ะมันไม่ต้องเป็น <laughs> ผมไม่รู้สึกว่ามันจะคล่องไปมากกว่าเดิมแล้วไปแลก stability ที่หายไปดีกว่าผมก็เลยใส่ rear grip ตัวนี้นะครับก็ตามเลยนะเดี๋ยวลิงก์อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับก็บอกต่อไปเรามาแวะกับปืน เอส เอ็ม จี กันบ้างดีกว่านะครับ เอส เอ็ม จี ที่เห็นได้เยอะที่สุดตอนนี้ก็หนีไม่พ้นเวกเตอร์อยู่แล้วนะคือมันเป็น เอส เอ็ม จี ที่ ที ที เค นะครับถ้าวัดกันในกระสุนเกรดเดียวกันเกราะเดียวกันปืนนี้ยิงไวที่สุดแล้วนะครับผมแต่ถ้าเป็นยิงเซตทองนะเอาเซตเอากระสุนม่วงไปยิงเซตทองเนี่ยปืนนี้เนี่ยจะช้ากว่า เอ็ม พี เจ็ด ที่ใส่ลูกทองอยู่นะครับเพราะว่าเวกเตอร์ตอนนี้นะยังไม่มีกระสุนทองให้ใช้นะครับถ้าคุณอยากยิงเซตทองให้แตกเร็วๆต้อง เอ็ม พี เจ็ด ทองแต่เนื่องจากว่าปืนนี้เนี่ยมันเป็นปืนที่เล่นสนุกมากๆนะมันเลยมาอยู่ในคลิปนี้นะครับเพราะว่ากระสุนม่วงของมันอ่ะเอาจริงๆนะทุกคนต่อให้เจอเซตทองเนี่ยมันก็ยังได้ยังพอไหวอยู่คือไม่ใช่พอไหวอะสู้ได้เลยแหละในระยะใกล้ๆนะเพราะว่ามันคล่องนะทุกคนปืนนี้เนี่ยพวก เอส เอ็ม จี กับ เอ อาร์ เนี่ยมันจะต่างกันเรื่องความคล่องตัวนะครับคือความคล่องตัวเนี่ยมันมันสำคัญมากเลยนะเวลาคุณเจอกับศัตรูระยะใกล้นะครับมันสามารถที่แบบคุณสามารถที่จะกระโดดเล็งเร็วแบบเนี่ย hip fire ก็ดี sprint to fire แบบ มันไม่เหมือนเกมพวกที่แบบ Extraction อื่นนะที่เวลาเราดันเนี่ยเราจะรู้สึกเสียเปรียบเพราะว่าเราเดินไปหาจุดที่ศัตรูล็อกเราอยู่เนี่ยเราต้องเดินแล้วแบบก่อนจะเล็งไปหานะครับแต่นี่เลยความคล่องตัวมันแบบ <laughs> ต่อให้ศัตรูเราเรารู้แค่มุมศัตรูอยู่อะรู้ที่หัวเขาจะโผล่อะทุกคนเราก็เดินใส่ได้อะเล็งเมื่อไหร่ก็ทันอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าราคากระสุนม่วงของเวกเตอร์เนี่ยราคาก็ไม่เบานะทุกคน <laughs> เกือบ สองพัน อ่ะนะทุกคนดูนะนี่อันนี้หัวทองนะครับรับกระสุนม่วงเวกเตอร์ เนี่ยมันก็ยังเร็วอยู่คือถ้าเล่นกันในระยะใกล้นะกับหมวกทองนะครับผมรู้สึกว่ามันอยู่ที่จังหวะเลยว่าใครได้ยิงก่อนใครคมกว่านะครับเวกเตอร์เซตนี้ก็เป็นเซตล่าสุดที่ผมเล่นนะทุกคนก็ ยิงๆมันสามารถเล่นบาเรลได้ยาวกว่านี้นะถ้าใครอยากได้ระยะ damage ที่กว้างกว่านี้นะครับคือ handling เนี่ยมันจะโดนกินขึ้นมาหน่อยนะแต่ก็ลองชั่งใจดูนะครับว่าอยากได้ระยะเพิ่มขึ้นหรือว่าเอาความคล่องนะกระบอกที่ห้านะครับสำหรับ เอ็ม พี เจ็ด ลูกทองนะผมให้เป็น M Game สำหรับ เอส เอ็ม จี นะทุกคนแต่ว่าต้องลูกทองเท่านั้นนะครับถ้าเล่น เอ็ม พี เจ็ด แล้วเล่นลูกม่วงไปเล่นเวกเตอร์ดีกว่านะครับถ้าเล่น เอ็ม พี เจ็ด ต้องลูกทองเท่านั้นถามว่า เอ็ม พี เจ็ด ลูกทองมัน in game ไงทุกคนดูอันนี้เซตทองนะครับ ปึ๊ดเดียวเท่านั้น <laughs> สามเม็ดเท่านั้นสำหรับ เอ็ม พี เจ็ด นะครับแล้วดู fire rate ถ้ายิงจริงดูทุกคนดู <laughs> มันวุบหายไปเลยนะครับแต่ถ้าเราแจ็คพอตไปเจอเซตแดงเรามาดู เอ็ม พี เจ็ด ทองยิงดู เป็นไง เซ็ตแดงแล้วนะทุกคน <laughs> แต่ว่า เอ็ม พี เจ็ด ช่วงนี้เนี่ยคนเริ่มเอามาเล่นเยอะแล้วทุกคน ตอนแรกกระสุนทองเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะ ตอนนี้ก็เริ่มดีดไป สามพัน แล้วนะครับ ก็ดีดขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย คนเล่นเวกเตอร์นะครับเริ่มรู้สึกแล้วว่าเวกเตอร์ม่วงเนี่ยมันเริ่มยิงทองเหนื่อยนะทุกคน <laughs> เอ็ม พี เจ็ด ทองนั่นแหละคือตัวแก้ปัญหาแล้วก็นั่นแหละครับกระสุนมันเริ่มขึ้นแล้ว ราคาแต่งเนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกันนะทุกคนเกือบ หกแสน นะครับแต่ก็ยิงได้ขนาดนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าลงทุนมากสำหรับคนที่ชอบเล่นระยะใกล้นะครับแต่ถ้า ปืนนี้นะ เอส เอ็ม จี ทุกกระบอกแหละที่ผมแนะนำมานะครับถ้าเล่นกับระยะแบบนอกตึกอ่ะมันเหนื่อยทุกปืนนะครับเพราะว่าระยะ damage มันน้อยนะครับ recoil มันก็ดีดกว่าพวก เอ อาร์ อยู่แล้วนะแต่ถ้าในระยะตึกนะผมโหสนุกมากนะครับสำหรับการเล่น เอส เอ็ม จี ก็ลองชั่งใจดูทุกคนว่าปืนไหนเหมาะกับคุณนะครับแต่ถ้า แบบ ในการที่จะแบบอยากลงทุนปืนที่ยังอยู่ใน safe zone นะผมแนะนำ AUG เนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่เล่นง่ายเล่นดีที่สุดแล้วราคาก็ไม่แพงมากกระสุนก็ถูกนะครับส่วนใครที่มามีเงินละอยากลงทุนแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบจะกลัวเงินหมดเสียดายอะไรขนาดนั้นก็ เอ็ม เจ็ด ไปเลยนะครับสำหรับสาย เอ อาร์ นะจริงๆเกมนี้นะก็มีปืนดีๆอีกหลายปืนเลยนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมยังเล่นไม่เยอะนะผมเลยยังไม่เอามาแนะนำดีกว่าเพราะว่าผมไม่รู้จะบอกความรู้สึกในการเล่นยังไงนะอย่างพวกสกางี้ เอ็ม สิบสี่ อย่างงี้นะครับก็โหดนะอันนี้ก็ก่อนแนะนำผมก็ต้องขอไปลองปืนอื่นให้มากกว่านี้ก่อนนะครับสำหรับปืนที่เอามาให้วันนี้นะก็มั่นใจว่าเอาไปเล่นลงทุนแล้วไปเล่นนะครับดีแน่นอนนะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมาจากการลองโดยตรงนะแล้วก็บอกความรู้สึกคร่าวๆจากการเล่นได้นะโอเคทุกคนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเกี่ยวกับ Delta Force ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม